ในส่วนของความรู้สึกของชาวบ้านที่อาศัยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะชาวบ้านภูมิซรอลนั้นค่อนข้างจะกังวลนะคะว่าเขตปลอดทหารตามคำสั่งของศาลโลกนั้นจะเข้าไปกินพื้นที่ไร่นาและก็จะทำให้ชาวบ้านนั้นไม่มีที่ดินทำกินแล้วก็ยังวิตกกังวลเรื่องของเหตุปะทะที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ บรรยากาศบริเวณสามแยกบ้านภูมิซรอนตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษได้มีทหารไทยพากันลงจากเขาพระวิหารเพื่อหาซื้ออาหารและข้าวของเครื่องใช้กันอย่างคึกคักส่วนชาวบ้านได้พากันออกไปทำไร่ทำนากันตามปกติ นายวีรยุทธ์ดวงแก้วกำนันตำบลเสาธงชัยบอกว่ากรณีพื้นที่เขตปลอดทหารตามคำพิพากษาของศาลโลกนั้นจะกินพื้นที่เข้ามาถึงไร่นาของชาวบ้านภูมิซรอนมากพอสมควรซึ่งทำให้ชาวบ้านกังวลใจว่าจะไม่มีที่ดินทำกินและจะมีการตรวจสอบข้อมูลที่ชัดเจนเพื่อเสนอให้รัฐบาลให้ความช่วยเหลือต่อไป
ขณะที่นักเรียนโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง แปด บ้านสายสายโทห้าใต้ ตำบลจันทบเพชร อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ก็ยังคงมาเรียนตามปกติค่ะ โดยทางโรงเรียนนั้นได้ให้เด็กนักเรียนซักซ้อมวิ่งลงหลุมหลบภัย ที่ทางโรงเรียนใช้งบประมาณก่อสร้างขึ้นเอง ภายในโรงเรียนจำนวน สอง หลุม เพื่อเป็นการรองรับสถานการณ์หากเกิดเหตุการณ์ปะทะระหว่างฐานไทยกับกัมพูชา ด้านนายประสงค์อยู่ระมัดผู้ใหญ่บ้านบ้านสายโทห้าก็ได้ใช้หอกระจายข่าวประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของทางอำเภอและจังหวัด เพื่อไม่ให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยตามแนวชายแดน เกิดความวิตกกังวลตื่นกลัว และเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ ขณะเดียวกันทางหมู่บ้านก็ได้มีการจัดชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านและอพปรเข้าเวรยามเฝ้าลาดตระเวน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนบรรยากาศชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอน้ำยืนและอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีประชาชนยังคงใช้ชีวิตกันตามปกติโดยมีการออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าในตลาดประจำอำเภอส่วนเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่นะคะฝ่ายปกครองได้ประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนออกไปทำไร่ทำนาตามพื้นที่ชายแดนและติดตามฟังความเคลื่อนไหวจากกำนันผู้ใหญ่บ้านใกล้ชิดขณะเดียวกันด้านการปฏิบัติการของทหารที่ช่องอานม้ายังเป็นไปตามปกติทหารทั้งสองฝ่ายยังมีการติดต่อสื่อสารกันเป็นอย่างดีค่ะ